เดอะตุ๊กนาวากาศเอกปิยะพงษ์ผิวอ่อนรวมพลตำนานเดินหน้าสร้างกองหน้าสู่ทีมชาติไทยบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดเต็มสูบสามแต้มสดใสการท่าเรือดวลเมืองทองลีโวไทยลีกรับวาเลนไทน์มันแน่ทั้งหมดนี้อยู่ในคุยแป๊ปเรื่องบอลฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ตัวผมด้วยนะครับเดอะตุ๊กนาวากาศเอกปิยะพงษ์ผิวอ่อนนะครับหนึ่งในสภากรรมการของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยชุดใหม่ภายใต้การนำทัพของมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำว่าที่นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับได้เชิญอดีตกองหน้าดีกรีทีมชาติไทยหลายยุคหลายสมัยนะครับเข้ามาร่วมพูดคุยวางแผนในการพัฒนากองหน้าของทีมชาติไทยเพื่อปั้นดาวซัลโวสู่ทัพช้างศึกครับโดยเดอะตุ๊กนะครับได้โพสต์รูปลง Facebook ส่วนตัวนะครับว่าได้เชิญอดีตกองหน้าหลายยุคหลายสมัยมาวางแผนกันนะครับเพื่อพัฒนากองหน้าทีมชาติไทยครับไม่ว่าจะเป็นรณชัยสยมชัยครับอดีตดาวยิงทีมชาติไทยของการท่าเรือพิพัฒน์ต้นกัญญาครับอดีตกองหน้าของทีมชาติไทยเจ้าของรางวัลดาวซัลโวไทยลีกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ส่งเสริมมาเพิ่มนะครับอดีตปีกทีมชาติไทยรวมไปถึงกันวีทองซิลครับอดีตดาวซัลโวสโมสรทหารอากาศครับทั้งนี้เดอะตุ๊กนะครับได้ถูกมาดามแป้งดึงเข้ามาร่วมทัพเป็นหนึ่งในทีมงานสภากรรมการนะครับเพื่อทำงานร่วมกับโค้ชหลังชาญวิทย์ผลชีวินในการวางแผนทีมชาติไทยนะครับโดยเฉพาะอดีตดาวยิงเพชรฆาตหน้าหยกเนี่ยก็อาจจะถูกวางตำแหน่งให้ดูแลเรื่องการพัฒนากองหน้าทีมชาติไทยให้มีความเด็ดขาดแล้วก็มีความเฉียบคมในการยิงประตูมากขึ้นนะครับเพราะว่าปัจจุบันกองหน้าของทีมชาติไทยต้องยอมรับว่าขาดแคลนจริงๆนะครับเพราะว่าเมื่อหมดยุคของมุ้ยธีรศิลป์แดงดาเนี่ยก็มีตัวเลือกค่อนข้างน้อยสำหรับกองหน้าทีมชาติไทยยุคใหม่ที่จะก้าวขึ้นมาเป็นตัวแทนของเทพมุ้ยเพื่อพาพลพรรคช้างศึกประสบความสำเร็จในระดับเอเชียครับซึ่งเดอะตุ๊กนะครับก็เคยเปิดเผยนะครับว่าถ้ามาดามมอบหมายงานในการพัฒนาเยาวชนเดอะตุ๊กมั่นใจว่า สี่ ปีสไตล์ของเดอะตุ๊กเองพูดคำไหนคำนั้นไม่ได้ผมก็ไปนะครับฉะนั้นเดอะตุ๊กต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนในการพัฒนาระบบเยาวชนนะครับตั้งแต่ แปดถึงเก้า ปี ซึ่งเดอะตุ๊กมั่นใจว่าภายใน สาม ปีน่าจะเห็นทิศทางของเด็กไทยในการพัฒนาการเล่นครับโดยเฉพาะตำแหน่งกองหน้าที่ทุกคนบอกว่ามันขาดหายไปฉะนั้นโครงสร้างค้นหาศูนย์หน้าหรือการพัฒนาศูนย์หน้าซึ่งเป็นหน้าที่หลักของ ผมอยู่แล้วผมก็ต้องเสนอเขาเรียกว่าเสนอสภากรรมการเพื่อพัฒนากองหน้าต่อไปนะครับเรายังมีโค้ชผู้รักษาประตูในการที่อบรมแล้วทำไมกองหน้าถึงไม่มีนะครับโดยเดอะตุ๊กบอกนะครับว่ากองหน้าเป็นสิ่งที่สำคัญมากในการพัฒนาแล้วก็การเล่นฟุตบอลนะครับเล่นดีเล่นสวยเล่นงามฉะนั้นกองหน้าต้องยิงประตูให้ได้นะครับซึ่งเป็นหน้าที่ของเดอะตุ๊กที่จะพัฒนากองหน้าไทยให้มีเพิ่มมากขึ้นและมีคุณภาพภายใน สี่ ปีนี้ครับก็ต้องมาติดตามนะครับว่าเดอะตุ๊กจะสามารถปั้นกองหน้าฝีเท้าดีสู่ทีมชาติไทยได้มากน้อยแค่ไหนครับเป็นกำลังใจให้อดีตกองหน้าเจ้าของฉายาเพชรฆาตนายกครับข้ามไปที่ศึกฟุตบอลลีกไทยลีกรับวันวาเลนไทน์ค่ำคืนวันนี้นะครับมีฟาดแข้งกันหลายคู่เลยทีเดียวนะครับเราจะไปพรีวิวแล้วก็เช็คความพร้อมของเกมคู่สำคัญนะครับไปเริ่มกันที่เกมแรกปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดรองจ่าฝูงนะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของสุโขทัย เอฟ ซี นะครับเกมคู่นี้ก็จะมีการถ่ายทอดสดทาง เอ ไอ เอส Play ด้วยนะครับก็สามารถติดตามรับชมหรือว่าสมัครแพ็กเกจกันได้เลยนะครับความพร้อมของทัพปราสาทสายฟ้าของอาร์เธอร์ปาปาสนะครับเกมที่ผ่านมาก็บุกไปเฉือนเอาชนะลำพูนวอริเออร์มา สองหนึ่ง นะครับเกมนี้ต้องบอกว่าสภาพทีมของปราสาทสายฟ้า full team เลยทีเดียวนะครับเพราะจะได้รัตนากรใหม่คามิกองกลางตัวรับโพสต์แบนกลับมาช่วยทีมนะครับขณะที่ขุมกำลังตัวหลักๆก็อยู่กันครบนะครับผู้รักษาประตูก็ยังคงมีศิวลักษ์เทศสูงเนินแนวรับมีทั้งเททอบุญมาทันคิมมินยอกรวมไปถึงดิออนสครูนะครับแดนกลางก็ถือว่าแน่นปึกเลยทีเดียวนะครับโกลันคาวซิตรวมไปถึงเคนนี่ดูเกาครับก็น่าจะได้ออกสตาร์ทเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงเช่นเดียวกันกับแนวรุกนะครับที่มีสุภชัยใจเด็ดรวมไปถึงเกโยเม่บิสโซรี่นะครับที่เพิ่งทำประตูในเกมเอาชนะลำพูนมานะครับก็จะได้ออกสตาร์ทเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงนะครับอีกหนึ่งคนที่น่าจะลงสนามนั่นก็คือลูคัสคริสพริมนะครับหนึ่งในนักเตะแซมบ้าที่เพิ่งย้ายมาร่วมทีมในเลกที่สองนะครับส่วนดาวรุ่งฟอร์มแรงอย่างเจ้าเหนือนะครับธนกิจโชติเมืองปักน่าจะได้ออกสตาร์ทบนมานั่งสำรองก่อนครับแล้วก็รอโอกาสลงมาเปลี่ยนเกมเหมือนนัดที่ผ่านมาส่วนสุโขทัยของกัมเบะซูกาโอะนะครับก็ต้องบอกว่าผลงานที่ผ่านมาก็เสมอกับตราดมา หนึ่งหนึ่ง นะครับความพร้อมในการบุกรังช้างอารีนาต้องบอกว่าเจอปัญหาเยอะพอสมควรนะครับเพราะว่าจะไม่มีแกนหลักอย่างจักริดเวชพิรมจอห์นบาโจเนลสันโบริยารวมไปถึงเลอสันเทียมราชนะครับสามตัวรุกที่มีการสะสมใบเหลืองครบตามโควต้านะครับก็จะติดโทษแบนไม่สามารถลงสนามในเกมนัดนี้ได้นะครับสถิติการเจอกันต้องบอกว่าบุรีรัมย์เหนือกว่าเยอะนะครับชนะไป สิบ นัดเสมอ สอง นัดแล้วก็สุโขทัยชนะเพียงแค่เกมเดียวนะครับซึ่งผลงานของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในช่วงหลังก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆนะครับเชื่อว่าด้วยความได้เปรียบที่เล่นในบ้านของตัวเองแล้วขุมกำลังค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับเชื่อว่าเกมนี้บุรีรัมย์ไม่น่าจะมีปัญหาในการเก็บสามแต้มนะครับหากประตูแรกมาเร็วโอกาสที่จะสกอร์ไหลหรือว่าขาดลอยได้มีสูงเลยทีเดียวนะครับยังเชื่อว่าวันนี้ปราสาทสายฟ้า มีลุ้นเก็บ สาม แต้มสูง แล้วก็ที่สำคัญหากพวกเขาคว้าชนะในเกมนัดนี้ได้นะครับก็จะทำคะแนนตามหลังทรูแบงคอกยูไนเต็ดเหลือเพียงแค่หนึ่งแต้มนะครับแต่จะแข่งมากกว่าเพราะว่าทีมแข้งเทพจะมีโปรแกรมลงแข่งขันศึกบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกในช่วงค่ำคืนวันนี้เช่นเดียวกันนะครับที่จะเปิดบ้าน True Stadium รับการมาเยือนของโยโกฮาม่าเอฟมารินอสทีมดังจากเจลีกญี่ปุ่นในเวลาหนึ่งทุ่มตรงนะครับส่วนโปรแกรมนัดตกค้างที่ทางทรูแบงคอกยูไนเต็ดไม่ได้ลงสนามในเกมนัดนี้ซึ่งจริงๆแล้วจะต้องเจอกับลำพูนวอริเออร์ก็ต้องถูกขยับออกไปแล้วก็ตอนนี้ยังไม่มีการยืนยันนะครับว่าเกมคู่นี้จะถูกเลื่อนไปลงแข่งขันในช่วงวันไหนแต่ถ้าบุรีรัมย์ชนะก็ต้องบอกว่าสถานการณ์การลุ้นแชมป์สนุกขึ้นอีกเพียบเลยครับส่วนบิ๊กแมตช์ประจำคืนวันวาเลนไทน์นี้นะครับก็ขอยกให้เกมที่แพสสเตเดียมครับสิงห์เจ้าท่าการท่าเรืออันดับสามนะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดซึ่งสถานการณ์ตอนนี้ต้องบอกว่ากำลังดิ้นรนหนีการตกชั้นครับโดยทางทัพสิงห์เจ้าท่านะครับตอนนี้พวกเขาก็รั้งอยู่อันดับสามของตารางคะแนนนะครับมีแต้มตามหลังจ่าฝูง True Bangkok United อยู่ ห้า แต้มนะครับถ้าชนะเกมนี้เนี่ยก็จะทำให้พวกเขาเนี่ยมีคะแนนเพิ่มเป็น สามสิบห้า แต้มแล้วก็จะทำแต้มจี้ True Bangkok United ทีมจ่าฝูงเหลือเพียงแค่ สอง แต้มนะครับความพร้อมเกมนี้นะครับโค้ชอ้นรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชคพาทีมบุกไปเอาชนะโปลิศเทโรมา สี่ศูนย์ ต้องรอเช็คความฟิตของโนบุรุชิมูระนะครับมิดฟิลด์ห้องเครื่องคนขยันที่สภาพร่างกายยังไม่สมบูรณ์เช่นเดียวกันกับปกรณ์เปรมพักปีกขวาตัวเก่งแล้วก็แฮมิลตันซัวเรสกองหน้าที่ยิงไปแล้ว สิบ ประตูในซีซั่นนี้นะครับส่วนอัสนาวีมังกัวลัมครับแบ็คขวากัปตันทีมชาติอินโดนีเซียเนี่ยก็เพิ่งมาฝึกซ้อมกับทีมนะครับเชื่อว่าเกมนี้ไม่น่าจะได้มีโอกาสลงสนามนะครับทำให้สุพนันบุรีรัตน์น่าจะยึดพื้นที่ตัวจริงต่อไปนะครับขณะที่ขุมกำลังอื่นๆถือว่าอยู่กันครบครันนะครับผู้รักษาประตูเป็นสมพรยศนะครับคู่เซนเตอร์ฮาฟก็มีเฉลิมศักดิ์อัคคีรวมไปถึงชาลีคัฟนะครับโดยมีฟรานปูโตสเนี่ยเป็นตัวเลือกอีกหนึ่งคนในแผงแนวรับนะครับส่วนในตำแหน่งกองกลางนะครับถ้าโค้ชอ้นเลือกใช้บริการของเฉลิมศักดิ์กับชาลีครัฟนะครับอาจจะขยับฟรานปูโตสไปยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวรับก็ได้นะครับส่วนตัวรุกบรรดาผู้เล่นอย่างปฐมพลเจริญนาภิรมย์วรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญบดินทร์ผาลาก็ถือว่ายังอยู่ครบครันนะครับส่วนกองหน้าอย่างบาลอสไทลี่ก็ทำประตูได้อย่างต่อเนื่องน่าจะยืนเป็นกองหน้าตัวเป้าต่อไปโดยมีธีรศักดิ์เผยพิมายเป็นตัว super sub คอยเปลี่ยนลงมาทำประตูครับข้ามไปที่ทีมเยือนนะครับเมืองทองยูไนเต็ดของมิลอสโยซิกนะครับเกมที่ผ่านมาเดียโดนทีเด็ดของทรูแบงคอกยูไนเต็ดแซงเอาชนะในช่วงทดเจ็บสองประตูต่อหนึ่งนะครับความพร้อมเกมนี้โยซิกก็ยังคงไม่มีทางสเตฟานเชโปวิชนะครับกองหน้าที่สภาพร่างกายยังไม่สมบูรณ์นะครับขณะที่ขุมกำลังอื่นๆเนี่ยก็ถือว่ายังอยู่กันครบนะครับซึ่งเกมนี้เนี่ยมิลอสโยซิกก็ยังต้อง ลุ้นนะครับว่าจะส่งผู้เล่นตัวใหม่ที่เพิ่งย้ายมาร่วมทีมลงสนามได้หรือเปล่านะครับโดยเฉพาะแดนกลางอย่างทางโคตาโร่โอมุรินะครับที่ย้ายมาจากสโมสรจูบิโลอิวาตะนะครับรวมไปถึงกองหลังเกาหลีอย่างลีแจซุงนะครับซึ่งนอกจากบรรดาผู้เล่นที่กล่าวมาทั้งหมดแล้วนะครับขุมกำลังอื่นๆไม่ว่าจะเป็นชองโคตบิลงนะครับน่าจะเป็นแกนหลักสำคัญในแนวรับนะครับก็น่าจะยืนคู่กับธีรพัฒน์เหล่าหาบุตรนะครับหากลีแจซุงไม่สามารถลงสนามในเกมนัดนี้ได้นะครับส่วนฝั่งขวาเป็นทิซองโดฝั่งซ้ายเป็นสถาพรแดงสี่นะครับส่วนแดนกลางก็คงยังใช้บริการของธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรนะครับที่ได้ประเดิมสนามในเกมที่ผ่านมานะครับเช่นเดียวกันกับพิชาอุทราตัวลุกมีทั้งวิลเลียมพ็อปเจริญศักดิ์วงกรรวมไปถึงปรเมศอาจวิไลนะครับสถิติการเจอกันต้องบอกว่าทางเมืองทองยูไนเต็ดค่อนข้างที่จะมีผลงานดีกว่านะครับชนะไปสิบหกนัดเสมอสามนัดแล้วก็การท่าเรือเอาชนะไปเก้านัดนะครับแต่ผลงานที่ผ่านมาในช่วงหลังก็ต้องบอกว่าการท่าเรือค่อนข้างทำได้ดีกว่านะครับแล้วก็เกมนี้เนี่ยขุมกำลังของการท่าเรือค่อนข้างที่จะสมบูรณ์มากๆนะครับเกมนี้ก็ต้องเน้นเป็นพิเศษนะครับหากการท่าเรือต้องการคว้าแชมป์ในฤดูกาลนี้เกมในการเจอกับทีมที่ต้องบอกว่าเป็นทีมใหญ่เนี่ยแม้ว่าอันดับในตารางคะแนนเนี่ยจะห่างกันเยอะนะครับแต่เมืองทองก็ถือว่าเป็นทีมที่มีประสบการณ์แล้วก็เป็นทีมใหญ่ด้วยหากเกมนี้นะครับการท่าเรือต้องการที่จะลุ้นคว้าแชมป์จำเป็นต้องชนะในเกมนัดนี้ให้ได้นะครับเมื่อดูขุมกำลังต่างๆของการท่าเรือรวมไปถึงตัวจริงตัวสำรองตัวที่จะเปลี่ยนมาพลิกเกมได้ต้องบอกว่าการท่าเรือเหนือกว่าเยอะเลยนะครับอยู่ที่สภาพจิตใจแล้วก็การชิงจังหวะผิดพลาดของแนวรับเมืองทองแล้วก็อยู่ที่แนวรุกของทางการท่าเรือแล้วนะครับจะลงโทษหรือว่าจบสกอร์ได้คมหรือเปล่าถ้าเกมนี้การท่าเรือไม่ใช้โอกาสเปลืองนะครับยังเชื่อว่าทางพวกเขามีโอกาสที่จะเก็บสามแต้มในเกมนัดนี้สูงแล้วก็ที่สำคัญครับถ้าพวกเขาต้องการที่จะคว้าแชมป์บอกได้คำเดียวครับสภาพจิตใจต้องนิ่งแล้วก็ที่สำคัญนะครับห้ามมีข้อผิดพลาดเยอะในแนวรับด้วยครับที่สำคัญเกมนี้นะครับทั้งสองทีมก็ได้มีการตกลงกันเรียบร้อยแล้วนะครับว่าจะให้แฟนบอลทั้งสองทีมเข้าไปชมเกมในสนามเชื่อว่าเกมนี้จะสนุกเร้าใจแล้วก็ระอุแน่นอนนะครับเชื่อว่าจะเป็นสมกับเป็นบิ๊กแมตช์ของศึกฟุตบอลลีโวไทยลีกประจำ midweek กลางสัปดาห์แล้วก็วันวาเลนไทน์อีกด้วยครับทั้งหมดนี้ก็เป็นคุยแป๊ปเรื่องบอลที่หยิบยกมาพูดคุยกันนะครับหากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ตัวผมด้วยครับ